สวัสดีเช้าวันจันทร์ ที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปกติที่องค์การบริหารส่วนตำบลกุดพิมาน อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา ทุกเช้าวันจันทร์เวลาประมาณ แปดโมงครึ่ง ก็จะมีพิธีเคารพธงชาติ บริเวณหน้าสำนักงานที่ทำการอบต.กุดพิมานนะครับ ซึ่งปฏิบัติกันเป็นประจำ ทุกๆวันจันทร์ครับ แต่วันจันทร์นี้นะครับ ก็คือ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่ง เป็นวันต้อนรับเข้าสู่ฤดูหนาวนะครับ กรมอุตุแจ้งอย่างนั้นครับว่า สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันเริ่มต้นฤดูหนาวครับ แต่เช้านี้ ฝนตกตั้งแต่ เจ็ดโมงเศษๆ ตอนนี้ เก้าโมงเศษนะครับ สองชั่วโมงแล้วฝนยังไม่หยุดครับ เบื้องต้นก็ไม่ได้เคารพธงชาตินะครับ งดเคารพธงชาติหนึ่งวันครับ ดูสภาพ น้ำฝนแล้วนะครับว่า มันยังตกเรื่อยๆครับ ตกต่อเนื่องเรื่อยๆครับ เปิดบริการปกตินะครับ วันนี้เป็นวันออกพรรษาด้วยครับ แต่ก็เปิดบริการปกติ สิ่งที่เราทำไม่ได้เช้านี้ก็คือเคารพธงชาติไม่ได้ครับ เนื่องจากฝนตกลงมาเรื่อยๆครับ ท้องฟ้ายังมืดครึ้มอยู่นะครับ ฝนก็ตกหนักบ้างเบาบ้างสลับกันครับ ช่วงนี้ก็เบาลงมาหน่อยครับ แต่ช่วงที่ผ่านมาเมื่อสักครู่หนักมากครับ หนักมากตอนนี้เก้าโมงกว่าแล้วครับ เคารพธงชาติไม่ได้เดี๋ยว ฝนเบากว่านี้นะครับ ก็จะให้เจ้าที่ได้เชิญธงขึ้นสู่ยอดเสานะครับ ก็ ตอนนี้ยังไปเชิญธงไม่ได้ครับ ฝนตก อาจจะต้องหาร่มนะครับ เพราะว่าเก้าโมงเสร็จแล้วหาร่มเพื่อเชิญธงสู่ยอดเสานะครับ แต่กิจกรรมเคารพธงชาติหน้าเสาธงเช้านี้ ก็งดหนึ่งวันนะครับ เนื่องจากฝนยังตกลงมา หลายๆพื้นที่ ของตำบลกุดพิมานนะครับ น้ำก็ท่วมถนนขาดครับ พืชผลการเกษตรเสียหายเป็นบางส่วนครับ บ้านเรือนพี่น้องประชาชนมีน้ำท่วมขัง น่าจะหลังสองหลังนะครับ แต่ถ้าน้ำผ่านเนี่ยเยอะครับ เห็น ข้อมูลที่ผู้นำแจ้งมาเนี่ย มี ครัวเรือนพี่น้องประชาชนที่น้ำไหลผ่านช่วงฝนตกหนักๆเนี่ย ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ครัวเรือนนะครับแต่ก็เจ้าที่ไปตรวจสอบแล้ว ส่วนใหญ่เป็นน้ำผ่านครับน้ำไหลผ่านส่วนน้ำท่วมขัง สองวันสามวันเนี่ยก็มีอยู่หนึ่งหลังนะครับ งานป้องกันได้ลงพื้นที่ตรวจสอบไปแล้วครับ ก็ เช้านี้เช้าวันจันทร์นะครับเก้าโมงเศษๆโดยปกติ องค์การบริหารส่วนตำบลกุดพิมานเนี่ยเวลาประมาณแปดโมงถึงแปดโมงสี่สิบนะครับก็จะมีกิจกรรม เคารพธงชาติ เพื่อ สร้างวินัยนะครับ ให้กับข้าราชการและลูกจ้างครับ ในส่วนของการเคารพธงชาติเนี่ยก็เป็นการฝึกฝนตนเองนะครับให้ปฏิบัติตาม กฎกติกา ของหน่วยงานครับหน่วยงานกำหนดไว้ว่าแปดโมงครึ่งเคารพธงชาตินะครับ ข้าราชการลูกจ้างก็ต้องรักษาวินัยมาร่วมกิจกรรมกันอย่างต่อเนื่องนะครับทุกวันจันทร์ ยกเว้นวันนี้นะครับฝนยังตกอยู่ก็เคารพธงชาติไม่ได้ครับ นอกจากสร้างความมีวินัยแล้วเนี่ยก็ยังเป็นการแสดงความจงรักภักดีต่อ สถาบันหลักของชาติได้แก่ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับแล้วก็ การปฏิญาณตนเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีนะครับ ปฏิบัติงานเพื่อส่วนรวม เพื่อพี่น้องประชาชนและองค์กรปกครองท้องถิ่นนะครับอันนั้นเป็นกิจกรรมเคารพธงชาติที่เราทำอย่างต่อเนื่องนะครับ ยกเว้นวันนี้แหละครับ ไม่สามารถทำได้ครับเนื่องจากฝนตกฝนตกลงมาตั้งแต่เวลาเจ็ดโมงเศษๆนะครับตอนนี้เก้าโมงกว่า ยังไม่หยุดตกครับ ก็งดการจัดกิจกรรมไปหนึ่งวันครับ สัปดาห์หน้าค่อยว่ากันใหม่เพราะว่า พยากรณ์อากาศกรมอุตุประกาศแล้วนะครับว่าวันนี้วันที่สิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เริ่มต้นเข้าสู่ฤดูหนาวนะครับซึ่ง อาจจะเป็น เขาเรียกว่าฝนส่งท้ายนะครับฝนส่งท้ายฤดูฝนต้อนรับฤดูหนาวครับ ก็ดูบรรยากาศท้องฟ้า ก็น่าจะตกลงมาเรื่อยๆครับ ลานที่เราจัดกิจกรรมเคารพธงชาติก็เต็มไปด้วยน้ำฝนนะครับ ท้องฟ้าก็มืดครึ้มฝนตกลงมาเรื่อยๆครับ อีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่หน่วยงานภาครัฐตอนนี้ครับ ส่งเสริมกันมากๆเลยครับแต่องค์การบริหารส่วนตำบลกุดพิมานเนี่ยจัดกิจกรรมเคารพธงชาติมานานน่าจะร่วมสิบปีแล้วนะครับ ก็ก็ถือว่าเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับที่ สร้างความมีระเบียบวินัยให้กับข้าราชการแล้วก็แสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันหลักของชาติ ได้แก่สถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับแล้วก็ปฏิญาณตนเพื่อเป็นข้าราชการที่ดี ปฏิบัติหน้าที่เพื่อประโยชน์ส่วนรวม ของประชาชนและก็องค์กรนะ ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับก็ฝาก ฝากท่านนะครับ ขอบคุณครับ คุณสิริเพนนะครับเข้ามาทักทายกันขอบพระคุณมากครับผมครับสวัสดีครับสายๆแล้วนะครับ ฝนตกตั้งแต่เจ็ดโมงครับตอนนี้ เก้าโมงเศษๆก็ จัดกิจกรรมเคารพธงชาติไม่ได้ครับ หนทางของเราก็คือเชิญธงชาติขึ้นสู่ยอดเสานะครับ เดี๋ยว หาร่มกันก่อนครับ แต่ก็น่าจะเชิญยากครับเพราะว่าธงชาติเปียกน้ำฝนนะครับ ก็จะพยายามนะครับ ถึงจะสายแล้วก็จะเชิญธงชาติสู่ยอดเสาให้ได้นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมสตรีมสด ช่องนายปอพอเพียงครับ หน่วยงานภาคราชการถึงจะเป็นวันออกพรรษาก็ปฏิบัติหน้าที่ปกตินะครับให้บริการพี่น้องประชาชนปกติครับ แต่กิจกรรมขององค์การบริหารส่วนตำบลกุดพิมานเช้านี้ไม่สามารถที่จะ จัดกิจกรรมเคารพธงชาติได้นะครับ ฝนตกแต่เช้าครับ ฝนส่งท้าย ฤดูฝนนะครับต้อนรับสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการนะครับ กรมอุตุ แจ้งประกาศไปแล้วนะครับว่า วันนี้วันที่สิบ ก็เป็นวันเริ่มต้นเข้าสู่ ฤดูหนาว ฉะนั้นฝนก็จะลดลงแล้วก็จะหมดไปครับ ก็ไม่เป็นไรครับเช้านี้ชุ่มฉ่ำกันครับชุ่มฉ่ำกัน พี่น้องที่ไปทำงานก็ลำบากนิดนึงนะครับ ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ เป็นวันจันทร์ที่เริ่มต้นการทำงานที่สดใสนะครับ แล้วก็ให้การทำงาน เป็นไปด้วยความเรียบร้อยประสบแต่ความโชคดี ตลอดสัปดาห์นะครับก็ฝากติดตาม ช่องนายปอพอเพียงให้ด้วยครับเช้านี้ เท่านี้นะครับสวัสดีครับ